เจอใครได้เพียงนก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  ที่คนก็นก
ครับวันนี้ผมจะพาย้อนกลับไปดูคอนเสิร์ตของคุณเออนันต์บุนนาคนะครับ ก็เป็นศิลปินของ อาร์ เอส นะครับศิลปินคนแรกนะครับนักร้องศิลปินคนแรกเลยนะครับที่ เข้ามาอบรมที่โรงเรียนสอนมายากลฟิลิปนะครับ มาในวันที่สิบพฤษภาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับโรงเรียนเพิ่งจะเปิดหมาดๆไปได้ไม่กี่เดือนเองนะครับ ก็คอนเซปต์ของทาง ไอ เอส ก็บอกว่าเป็นเพลงนกตลอดชื่อเพลงคือนกตลอดนะครับ ก็ในเนื้อเพลงจะมีนกนกนกนะเกี่ยวกับนกนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ คิดคอนเซปต์นะครับเกี่ยวกับการแสดงให้นะครับไปดูการเสกนกนะครับ การตักนก ด้วยสวิงตักกลางอากาศบนเวทีคอนเสิร์ตเลยนะครับ คนช่วงนี้ผมเห็นครั้งแรกตอนที่ผมเป็นนักลีลาศนะครับยังไม่เป็นนักมายากลนะครับ ผมก็เจอที่กาแล็กซี่ครับนักมายากลต่างประเทศหล่อมากครับโอ้ตักนกพิราบ ด้วยสวิงนะครับตักฟุบฟุบฟุบสี่ตัวตอนนั้นผมเห็นผมโอ้โหอึ้งอึ้งอึ้งมากเลยนะครับแต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้ชอบคนนะครับดูผมก็สนุกนะครับแล้วก็ ช่วงนั้นก็ได้นำมานะครับให้คุณอนันต์ออกไปใช้ในคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็ ตอนจบก็เป็นไฮไลท์คุณอนันต์ก็จะ กลายเป็นนกไปเลยนะฮะโอ้ถึงมากเลยนะครับคุณอนันต์ก็ ก็น่ารักกับขี้เล่นดีนะฮะก็ตั้งใจฝึกซ้อม นะครับเราไปดู การแสดงของคุณอนันต์จริงๆกันดีกว่านะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับคอนเสิร์ตนกนกนกนะครับของคุณอนันต์ หล่อเฟี้ยวครับนมโอ้โหหน้าแดงยังกับลูกตำลึง ครับถือสวิงกันนะครับคว้าบตักติดนกมาจากกลางอากาศโอ้โหสวิงเปล่าๆนะครับ โอ้โห นะครับตักเอาครับอันนี้ไม่ติดครับนกหานกไม่เจอครับดูใหม่นะครับ ฟับโอ้ไม้ตัวครับโอ้โหนกหล่นไปข้างล่างนู่นแหละครับโอ้โหจับนกโยนให้ดูครับนกเป็นๆครับ นี่อันนี้อันนี้นอกบทนะครับอ่าไม่ใช่ครับอันนี้อันนี้อันนี้สอนอันนี้สอนบุ้ม โอ้โหฮะนี่นี่อันนี้นอกบทนอกบทคิดเอง อันนี้เอขอคิดเองครับพี่ฟิลิปนะ วับ ว้าเสกใหม่ใช้ได้เลย
เพราะ ไม่เก่งก็เลยต้องนกนกตลอด
และถ้าอยากจะดูนกจริงๆนะครับผมแนะนำเลยนะครับเรียก นางฟ้ามายากลไปนะครับท่านจะได้ดูนางฟ้าเสกนกแบบนี้
I wanna dance to you like cha cha cha. They sing and romance on my cha. Cha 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 cha.
นกนกนกนางฟ้าเสกให้เลยนะครับสวยทุกคนนะครับวันนี้ผมกลับลาก่อนครับสวัสดีครับ ครับอีกหนึ่งความทรงจำครับ นี่เลยนะครับวัยรุ่นเหล่านี้เลยครับ ก็เอามายากลผสมกันเข้าไปนะครับโอ้โหครับมันเป็นแฟชั่นฮิตเลยในช่วงนั้น